ประชาชนฮือประท้วง หลังจากที่องค์กรนอกภาครัฐอย่าง NGO 18 แห่ง ออกแถลงการร่วม แสดงความกังวลต่อการกลับมาของแรงงานกัมพูชาประมาณ 900,000 คนจากประเทศไทย โดยเตือนว่าจะส่งผลกระทบร้ายแรงต่อภูมิทัศน์เศรษฐกิจและการจ้างงานของกัมพูชา พร้อมกับระบุว่า การหลั่งไหลกลับมาของชาวกัมพูชาครั้งนี้ใหญ่ มีสาเหตุมาจากการปะทะกันตามแนวชายแดนเมื่อช่วงปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา โดยแรงงานที่เดินทางกลับมีจำนวนมากอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ซึ่งสูงกว่าการระบาดของช่วงโควิด -19 ที่ในเวลานั้นมีแรงงานเดินทางกลับบ้านประมาณ 260,000 คน ในแถลงการระบุด้วยว่าแรงงานที่เดินทางกลับจำนวนมากกำลังเผชิญกับภาวะยากลำบาก ขาดแคลนอาหาร และการขาดโอกาสในการทำงาน ซึ่งศูนย์แรงงานและสิทธิมนุษยชน เปิดเผยว่ามีแรงงานกว่า 700,000 คนที่ได้เดินทางกลับไปยังพื้นที่ชนบท ซึ่งการเข้าถึงการจ้างงานถูกจำกัดเป็นพิเศษ โดยล่าสุดในกลุ่มต่อต้านเขมร มีการพูดถึงเหตุการณ์นี้ซึ่งเป็นบทเรียนราคาแพงที่สุดในอาเซียนเลยก็ว่าได้ เขาบอกว่าเรื่องมันเกิดจากที่เพื่อนบ้านเราคือกัมพูชา ต้องพึ่งพาตลาดไทยเกือบครึ่งในการระบายมันสำปะหลังที่เป็นพืชเศรษฐกิจหลัก แต่พอไทยเราเอาจริง ปิดด่านคุมเข้มมาตรการสากลเป๊ะๆ ผลที่ตามมาคือหายนะ มันสำปะหลังของเขาขายไม่ออก เน่าเสีย กองเป็นภูเขาเลยราคาดิ่งเหวสุดๆ เหลือกิโลละ 80-90 สตางค์เท่านั้น ชาวไร่ขาดทุนยับ ค่าปุ๋ยค่าแรงยังไม่ได้คืน พอสินค้าเถื่อนเข้าไม่ได้ ซัพพลายในบ้านเราก็ลดราคา มันสำปะหลังไทยพุ่งกระฉุดทันที เกษตรกรไทยยิ้มแก้มปริ การที่ไทยเราแค่อยู่เฉยๆ รักษามาตรฐาน โลกก็มองเห็นคุณค่า และเกษตรกรไทยก็ได้รับประโยชน์เต็มๆส่วนเขาก็ต้องรับกรรมจากการที่ผู้นำหาเรื่องใส่ตัวแท้ๆ สภาพชีวิตความเป็นอยู่ของคนกัมพูชาตอนนี้หนักมาก เพราะต้องเจอกับวิกฤตค่าครองชีพที่แพงหูฉี่ สาเหตุหลักคือเขาเลือกใช้เงินดอลลาร์สหรัฐเป็นหลัก พอค่าเงินดอลลาร์แข็งขึ้น สินค้าทุกอย่างที่นำเข้าก็แพงขึ้นทันที เพราะเขาควบคุมเงินเฟ้อไม่ได้ ข้าวแกงจานละเกือบ100 บาท ไก่ทอดชิ้นละ 50 บาท ในขณะที่รายได้คนงานวันละไม่ถึง 300 บาท สภาพแบบนี้คนอยู่ไม่ได้แน่นอน มันคือภาวะข้าวแพงหมากแพง ที่จะบีบให้ประชาชนต้องออกมาเดินขบวนขับไล่รัฐบาลในที่สุด ซ้ำร้ายกว่านั้นกองทัพที่เคยเป็นเกราะคุ้มกันผู้นำก็เริ่มแตกแถว พอเบี้ยเลี้ยงทหารชั้นผู้น้อยเริ่มถูกค้างจ่าย หรือโดนหักหัวคิวหนักขึ้น ความภักดีมันกินไม่ได้ และที่เจ็บปวดที่สุดคือ ในยามที่ลำบาก ลูกพี่ใหญ่อย่างจีนก็ไม่ช่วย ล่าสุดจีนเลือกเซ็นสัญญา G2G ซื้อข้าวไทย 500,000 ตันแทน นี่คือการตัดท่อน้ำเลี้ยง เพราะจีนมองว่ากัมพูชาเป็นลูกน้องที่ทำงานพลาด สร้างแต่ปัญหา สภาพตอนนี้จึงเข้าข่ายรัฐล้มเหลวโดยสมบูรณ์แล้ว ล่าสุดวันนี้ 2 ธันวาคม 2568 มีรายงานว่า กระทรวงเศรษฐกิจและการคลังกัมพูชา ระบุว่าภาษีมูลค่าเพิ่มสำหรับกลุ่มการค้าที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตในแต่ละวันนั้นรวมถึงข้าว เนื้อสด ปลา ผักและไข่ถูกยกเลิกไปจนสิ้นปี 2028 อย่างไรก็ตามข้อยกเว้นนี้จะบังคับใช้กับผลิตภัณฑ์ภายในประเทศเท่านั้น ไม่รวมถึงอาหารที่ขายตามร้านอาหารต่างๆ เจ้าหน้าที่บอกว่ามาตรการดังกล่าวคาดหมายว่าจะช่วยบรรเทาความทุกข์ยากแก่ครอบครัวต่างๆ ในขณะที่อาหารยังคงเป็นหนึ่งในสิ่งที่ประชาชนหมดไปกับการใช้จ่ายมากที่สุดในแต่ละสัปดาห์ มาตรการนี้มีขึ้นหลังจากที่ก่อนหน้านี้รัฐบาลกัมพูชาเพิ่งระงับภาษีเงินได้ที่ภาคธุรกิจต่างๆต้องชำระในภาคธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการผลิตจัดหาและส่งออกสินค้าด้านการเกษตรที่สำคัญ อย่างเช่นข้าวเปลือก ข้าวสาร ข้าวโพด ถั่วเหลือง มันสำปะหลัง มะม่วงหิมพานต์ ยาง ลำไย มะม่วง กล้วย ปศุสัตว์ และการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ และน้ำมันปาล์มที่ผลิตขึ้นเองภายในท้องถิ่นที่ใช้ในอาหารสัตว์ โดยเมื่อวันพฤหัสที่แล้ว กระทรวงเศรษฐกิจและการคลังกัมพูชาระบุว่าการยกเว้นภาษีออกแบบมาเพื่อเพิ่มศักยภาพในการแข่งขันและกระตุ้นการเติบโตในภาคการเกษตร